ครับสวัสดีครับวันนี้พ่อไหวก็มาถึงที่วัดร้างแล้วนะครับวัดร้างที่หนองบัวลำพูนะครับ ที่เป็นวัดล่างนะครับวัดล่างติดกับวัดภูหินกองครับวัดภูหินกองคงจะเป็นวัดบนนะครับถ้าเอาตามความจริงแล้ววัดภูหินกองเป็นวัดบนวัดนี้จะเป็นวัดล่าง แต่นี้เป็นวัดร้างเลยครับวัดร้างเลยไม่มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษานะครับแต่ก็ว่ามีคนก็เข้ามาทำความสะอาดอยู่นะครับเพราะว่าก็ยังเป็นห่วงสาธารณะที่ สะอาดที่นี่อยู่พ่อไหวก็ได้ไปกวาดทำความสะอาดอยู่นะฮะ ก็เลย มาขอที่งวดก่อนพ่อไหวทำมาจุดธูปธูปแตกครับ ธูปล้มลงแตกไม่เห็นตัวเลขอะไร ท่านอยากให้พ่อไหวมาอีก งวดที่แล้วนี่ฮะแต่พ่อไหวไม่ได้มาครับ ติดที่ว่า ไม่มีเงินค่าน้ำมันมาก็เลยมาไม่ได้ แต่ตอนนี้พ่อไหวก็มานะครับงวดนี้นะฮะเป็นงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้ครับ กันยาที่จะถึงนะครับพ่อไหวได้นำดอก จุดธูปเทียน แล้วก็น้ำแดง แล้วก็ผลไม้นะฮะเอามามามาถวายปู่นะครับแล้วก็พร้อมกับจุดธูปมงคลเอาไว้นะครับ จุดธูปมงคลเอาไว้ อ่าเป็นเป็นเหมือนเหมือนเดิมครับ เดิมครับธูปมงคลพ่อไหวจุดเอาไว้นะครับ จะเป็นเลขสี่ห้านะครับ สี่ห้าก็ ก็จะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับไม่ชัดเท่าไหร่ สี่ห้าข้างล่างนี่ถ้าไม่เก้าก็ศูนย์ครับ แต่ลักษณะดูคล้ายๆเก้านะครับ แต่ว่ามันเห็นแค่สองตัวก็เอาเราก็เอาแค่สองตัวนะครับไม่ต้องเอามากนะ เห็นชัดแค่สองตัวครับ ชัดแค่สองตัวครับ สี่ห้าเก้านะครับแต่ว่ามันสองตัวนี้ชัดกว่าครับ สี่ห้านะครับ เป็นเลขธูปที่ไว้จุดเอาไว้นะครับ แล้วก็บรรยากาศ ในวัดก็ ตอนเย็นมาก็ เงียบดีครับอากาศก็ ไม่ถือว่าไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะมันเป็นอากาศ พอพอพออยู่ได้ครับชอบ ครับชอบชอบอย่างนี้ครับพอไหวก็ชอบนะครับ ปกติแล้วอย่างนี้ชอบดี เพราะว่ามันเป็นเงียบสงบดีนะครับ องค์หลวงปู่ท่านก็สวยครับ สวยเลย คนปั้นก็วิจิตร วิจิตร ปั้นได้สวยฮะ แล้วก็เป็นที่ก็เหมาะสำหรับที่จะ ตั้งพระพุทธศาสนาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตัวแทนพระพุทธรูปนี่คือตัวแทนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ พุทธรูปฮะ เป็นตัวแทนฮะ เป็นตัวแทนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ที่เราได้กราบไหว้บูชาอยู่นะฮะ แล้วก็บรรยากาศรอบๆก็ มีที่ต้นตะเคียนแต่พ่อไหวไม่ได้ไปขอนะครับพ่อไหวจะขอที่เดียวที่กับปู่นี่แหละ ได้ทำความสะอาดแล้วก็ดีใจครับวันนี้ กลับมา ไปครับเดินทางต่อครับจะไปปู่ใหญ่ตอนนี้ ไปปู่ใหญ่นะครับ ไปกราบไหว้ปู่ใหญ่ก่อนมาครับต้องไปกราบไหว้ท่านนะครับ เดี๋ยวไปขอปู่ใหญ่อีกทีนึงครับว่าจะได้ตัวไหน อ่า ตามพ่อไหวไปครับ ครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงปู่ใหญ่แล้วครับ ปู่ใหญ่แล้วแหละ บรรยากาศก็ เงียบดีนะครับไม่มีอะไรฮะ เงียบดี ครับ เดี๋ยวพอไหวจะขึ้นไป กราบไหว้ก่อนครับ เพื่อจะได้เห็นตัวดีๆนะ ตอนเย็นนี้แดดจะส่องนะครับ แดดจะส่อง ขึ้นมา ยังไม่มีแดดเท่าไหร่ครับ มาช่วงนี้แหละพอดีเลย ตามพ่อไหวไปนะครับ ผู้ใหญ่เรามาแล้วครับถึงแล้วครับ ครับพอดีขึ้นมาปู่ใหญ่ เออขึ้นมาปู่ใหญ่พอไหวจุดธูปจุดธูปแล้วพอก็เดินอ้อมมานะครับ เดินอ้อมมาข้างๆเดินดูครับว่าจะไหนจะเป็น อ่า ที่เราพอที่จะได้ตัวดีครับ แต่พอไหวก็มองไปเห็นเลขเก้าตัวหนึ่งครับ อ๋อแต่มองเข้ามาเป็นเลขแปดครับมองอยู่ไกลเป็นเลขเก้า แต่มองใกล้ๆเป็นเลขแปดนะครับ เห็นไหม เป็นเลขแปดครับ แปดอะไรดีครับ หาตัวไหนใส่เนาะแปดเนาะ มีแต่แปดตัวเดียวเนาะปูเนาะ โอ้เห็นแปดเลขห้าครับ นี่พอเห็นเป็นเลขห้านะครับ จะดูในกล้องนะเป็น เป็นอะไรครับ นี่ล่ะ นี่เป็นเลขหก นี่เป็นเลขห้าตัวนี้เป็นเลขหกนะครับ เออ แต่ตัวนี้เป็นแปดครับ แปด แปดชัดครับตัวนี้ฮะ ชัดเจนเลย จะมองข้างนอกครับตัวนี้เป็นห้านะครับ เลขห้านะครับตัวเล็กเนี่ย เลขห้า ตัวนี้เป็นหกเนาะ ครับ ห้าหกครับ เป็นที่ใหม่นะครับไม่ใช่ที่เก่านะครับเป็นที่ใหม่ ที่เก่านี้ยังไม่ไม่ยังหายไปไหนนะครับ ที่เก่าก็คือยังที่เป็นที่เก่าอยู่ แต่มองอย่างนี้เป็นแปด แปด แปดอยู่บนนะครับห้าอยู่ล่าง ห้านะครับห้าชัดเจนเลยครับมองในกล้องก็เป็นห้าครับ ห้าหกครับ อยู่ติดกันเลยครับเลขสองตัวห้าหกเลยฮะ ห้าหกก็ติดกันเลยครับ แปดห้าหกครับ อยู่ที่ปูใหญ่นะครับ อันนี้ไม่ได้จุดธูปนะครับ หาเอาตามตัวตามองค์ของปู่ครับ แต่ยังไม่ได้ไปดูที่ แมงสูดครับ แมงสูดทำรังเนี่ยฮะ ไม่ได้ดูที่แมงสูดทำรังไม่รู้มีตัวเลขอะไรบ้าง นี่แมงสูดทำรังนะครับ แมงสูตรทำรังก็เห็นเป็น หกเป็นเป็นหกเหมือนกันครับเป็นห้าเป็นหกเป็นหก หกหรือแปด ครับ เป็นเจ็ด เป็นห้านะครับ ห้าครับห้า แมงสูตรทำรังครับที่ห้าเป็นสี่เป็นห้าครับแมงสูตรทำรังครับ สี่กับห้านะครับ ตัวนี้ก็สี่ครับ สี่ ตัวนี้ก็สี่ ตัวนี้เป็นห้าครับ ถ้าตัวเล็กแล้วก็เป็น เป็นห้าหก สี่ห้าครับ สี่ห้า เป็นตัวนี้เป็นสี่เป็นห้านะครับ เดี๋ยวตามพ่อไหวไปที่ จอมปลวกครับพ่อไหวจะไปดูที่จอมปลวกทีหนึ่งครับ